ไทยและมาเลเซียร่วมเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบาย หก ประเทศ หนึ่ง จุดหมาย ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและมาเลเซียได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องและครอบคลุมในทุกๆด้าน โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา รัฐบาลในยุคของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ได้หารือร่วมกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ถึงการจัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อตรวจสอบและปรับปรุงความสัมพันธ์ทวิภาคีใน สี่ ด้าน ได้แก่การค้าการลงทุน การท่องเที่ยว การเกษตร และความมั่นคงทางอาหาร ตลอดจนความมั่นคงของชาติ กระทั่งเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้พบปะหารือกับทีมประเทศไทย ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ มาเลเซีย และภาคเอกชนไทยในมาเลเซีย เพื่อมุ่งส่งเสริมความร่วมมือรอบด้าน เน้นความร่วมมือด้านการส่งเสริมการค้าการลงทุน เพื่อพัฒนาพื้นที่ชายแดน ตลอดจนการเชื่อมโยงการท่องเที่ยว และส่งเสริมดูแลแรงงาน ล่าสุด นายดุสิต เมนพันธ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ พร้อมด้วยนางสาวชยิกา วงศ์นภาจันทร์ ที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และคณะได้เดินทางเยือนมาเลเซีย เพื่อหารือกับหน่วยงานมาเลเซีย นำโดยรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศมาเลเซีย เกี่ยวกับการขยายความร่วมมือระหว่างกัน เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยวแบบไร้รอยต่อ หลังจากรัฐบาลไทยภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เห็นชอบนโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ ผ่านโครงการ หก ประเทศ หนึ่ง จุดหมาย หรือ Six Country One Destination ประกอบไปด้วยบรูไน กัมพูชา สปป.ลาว มาเลเซีย เวียดนาม และไทย หลังจากที่ได้นำร่องเจรจาเรื่องดังกล่าวกับราชอาณาจักรกัมพูชาในก่อนหน้านี้แล้ว ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้เสนอแผนการส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยมาเลเซีย ผ่านการดำเนินการ สาม ด้าน คือ หนึ่ง การอำนวยความสะดวกด้านการข้ามแดน สอง การส่งเสริมการเชื่อมโยงด้านกายภาพ ทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศ และ สาม การจัดทำปฏิทินท่องเที่ยวร่วมกัน เช่นการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวมรดกโลก การเชื่อมโยงเทศกาลสำคัญ รวมถึงเทศกาลศาสนาของชาวมุสลิม การเสนอสิทธิประโยชน์แก่นักท่องเที่ยว ทั้งส่วนลดค่าโรงแรม การอำนวยความสะดวกในช่องทางพิเศษการเข้าเมือง และการจัดกิจกรรมเสริมสร้างเครือข่ายธุรกิจไทยมาเลเซีย ส่วนการพัฒนาความเชื่อมโยงด้านการคมนาคม ก็ได้เสนอการเพิ่มเที่ยวบินระหว่าง หก ประเทศ โดยขยายเที่ยวบินสู่เมืองที่น่าสนใจและเมืองรองมากขึ้น การพัฒนาการขนส่งผู้โดยสารข้ามแดนระหว่างไทยและมาเลเซีย และศึกษาเส้นทางศักยภาพอื่นๆ ที่สามารถเชื่อมต่อไปยังการท่องเที่ยวทางน้ำได้ เพื่อเพิ่มทางเลือกการท่องเที่ยว และดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อ ทั้งนี้การเดินทางเยือนมาเลเซียของคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อขยายความร่วมมือกับมาเลเซีย ในการอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยว ตามนโยบาย หก ประเทศ หนึ่ง จุดหมายในครั้งนี้ เป็นการมอบหมายของนายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมการก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะได้เดินทางเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการ ซึ่งจะมีการรับทราบความคืบหน้าในการดำเนินนโยบายดังกล่าวนี้ด้วย สืบเนื่องจากการที่รัฐบาลเห็นศักยภาพของความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาค ในการทำให้ภูมิภาคเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก